ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
This is gonna be bumpy.
เจอกิสนาย่ำหัว เฮ้ยเอาว่า เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
This. Ice. Thought you'd never ask. Baby, feel me now.
เด้อไอ้น้อง
You have slain an enemy.
ไวไปหน่อย น่าจะไม่มีอะไรมาดิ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 
อยู่ดีก็หาย
มาดิมาดิกูบินมาได้สัตว์กูบินมาได้สัตว์มาดิมาดิเอากูนี่โยนมาหากูมาดิมาดิ
เออ เฮ้ยเซบลาข้างหลังเซบลาข้างหลัง
ไปหา กูอะไรสัตว์มาดิ
เฮ้ยเมต้าเมต้าเม นูนู่ไง
ลาคาแล้วกันเนี่ย
นูนู่
เท่ดี โนเฮียอะไรสัตว์ ไปละเด้อ
Bigger they are, the harder I hit 'em.
เอาอะไรไปอ่ะ เอาวอร์ดธรรมดาเฮ้ยวอร์ดแดงว่ะเฮียมันก็เป็นงานหรอวะ
Who you calling little?
เฮ้ย
เอาปะล่ะอยากเจอว่ะ เจอว่ะอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะ หลบไอ้เหี้ยเอ้ยหลบแค่นี้ก็ไม่โดนหลบแค่นี้ก็ไม่ได้ก็ อ้าวยิง
ป่าไป 3-4ตัวแล้ว
This is gonna be bumpy.
ยิง ยิงไอ้เหี้ยมันไส้ โอเคตรงนี้ไม่มีบอร์ด
Thought you'd never ask.
คุณมึงไม่จะเลิกร้านคีกูครับ
Go this way.
บางทีกูใจแข็งพอเพื่อนโทษที
มาดิ
Time for a Bandle City beatdown.
ไปถอย มาฮะ นี่นัดหนึ่ง
This is gonna be bumpy.
ไอ้ควายเดี๋ยวเขาต่อจนเลือดเหลือโล จนไม่มีเลือดสู้เขา
Revved up.
โง่จริงแท้
Ready for round two.
ไม่รู้ว่ากูตัวเลด
Thought you'd never ask. You don't have to tell me twice.
อ้าว แหวไอ้สัตว์กูย่ำเลยครับผมแบบนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
This is gonna be bumpy.
เจอกิสนาย่ำหัว เฮ้ยเอาว่า เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
Who wants a piece of this?
ยิงยิงยิง
เอาเพ อันนี้เรียกว่าเอาเพแล้ว
ป่วยอะไรเหี้ยระเบิดไป
You don't have to tell me twice. Thought you'd never ask. Baby, feel me now.
เด้อไอ้น้อง
You have slain an enemy.
กูรอเพจคนเดียวเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่มาได้
อยากจัด
มันเสียแฟตนะเพื่อนเสียแฟตนะมันเสีย
โอ้โหไปเลยเด้อไอ้เหี้ย
อ่ะ
On my way.
เอาไปเถอะไงกูไม่ได้ตัวนั้นอยู่แล้ว
Revved up.
แต่ตัวที่เหลือไม่ต้องก็ได้ มึงก็อย่าไปตายให้มันด้วย เอา อะไรของมึงนี่มึงเอาตัง
พร้อมแล้ว
Now we're cooking.
วอร์ดเลยครับ ไล่วอร์ด
The Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
กูเกิดแล้ว อย่ามาทับลายแล้วก็โดนไซโคนจะหน้าคู่หรอกไอ้เวน ยิงมันดิ อ้าวตาย หนึ่งหนึ่งขอดันคลิปก่อน ไม่มีใครมาช่วยหรอ
Attack the Enchanted Ensemble.
ไอ้เหี้ยจะตายห่าอยู่แล้ว
Slay the Enchanted Ensemble.
เรียกกูไปช่วย
Your team has slain the dragon.
โอ้ Rumble เราโดน Rumble โดนลำ ซัดกูซัดกูซัดกูซัดแค่นั้นแหละ
Slain.
ยิงกูยิงกูยิงมาดิ ดิมาดิ โอ้โอ้โอ้ยโดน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 ระเบิดตำตำฆ่ามัน
Hold her steady.
กูบินมาแล้วไอ้สัตว์ ปั๊ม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 
Enemy slain.
ปั๊ม ปั๊ม
Middle turret is under attack.
อ้าวไม่ได้ฆ่าเลยเว้ย อุตส่าห์โดดมา เฮ้ยอะไรวะน่ะ
Ally slain.
เออพ่อมึงไงควาย
Enemy double kill. Ally slain.
มึงมาจากไหนวันนี้ โอ้โหอาคาเดสู้
Now we're
Rumble ไม่ได้หรอนี่โดดโอ้โหเอา เอาหันดิ
You have slain an enemy.
ตาย ไม่ตาย ไหนสิ
มันขึ้นมาหากูละ
Middle turret is under attack.
ระเบิดไป
ไอ้เหี้ยกูเป็นที่รักของป่าของข้ามจริง
ยิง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 สัตว์
First turret destroyed.
Ever look up to a yordle?
ยาฮู
ไม่กล้าเข้ามาว่ะ
Retreat from the enemy champion.
ไวไปก่อน
Enemy killing spree.
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
Shut down.
กูหลบฟาร์มก่อน กูแรงอยู่นะ กูสั่ง
Ready for round two. You don't have to tell me twice.
แปดเลย เอาเลยเพื่อน ป้อมตรงนั้นอะ
Enemy turret destroyed.
<laughs> ตรงอติหนีเลย
มาดิ มาดิ มาดิมาดิเอากูละ
กูว่าแล้ว
เอากูละ หลบไปสัตว์มาดิ
On my way.
ตบที่บาทก็ไม่ให้กูหรือเฮ้ย
หลบหลบ
All right, I'm going.
เดี๋ยวนะ หายละกู
วอบิดมาวะเอาปะ ไปวอบิดวิ่งไปเลยหนู เอ้ยกูหวงกูหวงมันหวงมันหวง
All right, I'm going.
Ally slain.
เอาวอบิดกูหลุดไอ้สัตว์ มาดิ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 
Ally slain.
มาดิ เอาไปละเอาไปละ ไอ้เหี้ยวอบิด วอบิดกูมันหลุด
Ally slain.
ไอ้เหี้ยวิ่งหายละ ดีกว่า
Thought you never asked.
กูอยู่ข้างบนสบายใจ มาก
Enemy team has slain the dragon.
ไปไหวเอาเลยไอ้เหี้ยตอนนี้
กลับบ้านแล้วกู เธอก็จะมีตีนมาหา
On my way.
วอบิดมันหลุดไว้ตะกี้ไอ้เหี้ย
Middle turret is under attack.
มึงคุยอะไรมาดิ
Ready for
คุยมาดิ
ใคร
round two.
มาดิยิงยิง
กดไปวะ
Turret lost.
ฮะเอาเหี้ยเอาดิเอ็กซอร์เอ็กซอร์กูใส่หัวมึงเฮ้ยไม่ตาย เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยไม่ตายนิดเดียวเอง เฮ้ยเลื่อนรถกู เฮ้ยเอ๊ะอะไรเอาดิ อะไรของมึงไอ้เหี้ยระเบิดไป วอบิดมันหลุด เสียเวลาฟาร์มกูชิบหาย
อ้าว มีแฟลชใช่ไหม
หลบอยู่นะ
Now we're cooking.
เฮ้ยไม่โดน
ชีวิตหลามาวะ กูวอนเลย ไปละเด้อทำอะไรกูไอ้ควายไปแล้ว อ๋อเฮียแอดกู
On my way.
ช่วยเฮียนี่ก่อน
Team has slain Baron Nashor.
เฮียแล้วกูโดน ถ้าโดนรัดเอาเฮ้ยมันเด้งมามันเด้งมาซอยมันเด้งอะไรเงี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูเด้งแล้วกูยิงไป ตายตายใช่สัตว์มาดิมาดิมาดิ
Slain.
มาดิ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 กูโดดมาดิมาดิแล้วกูโดด
Slain.
มาดิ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 แล้วกูโดด
Double kill.
Show us the path.
Godlike.
หายไปตัวหนึ่งวะ
ก็
Enemy slain.
ไม่รู้แต่ไม่รู้ เฮียอะไรเข้าไปวะน่ะ
Thought you never
ทำไมกูอยู่ดีก็โดนสตัน
ป้อมยิงป่ะ
Ready for round two.
ไม่รู้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอะกูต้องออกอะไร อะ
Enemy turret destroyed.
Who you calling little?
ขึ้นอะไรดีวะไอ้เหี้ย ดูดเลือดโดน nerf เหรอทำไมอะ
Ally slain. Enemy double kill.
ไม่จำเป็นต้องถืออะไรก็ได้อันนี้ดีกว่า
Ally slain.
Who wants a piece of this? Baby, don't fail me now.
เอาวอลบีอะไรของมึงชีวิตมึงตอนนี้
Yeah. All right, I'm going.
เคยครึ่งหลอดแล้วนะแค่คอมโบเดียวนะ โอ้ยกูไปแล้วแม่
อะไรนะ
Perfect.
มาไอ้เหี้ย
Enemy slain.
Ready for round two.
Attack this champion.
ล่อมาล่อมากูเดินมาละ
Enemy killing spree.
ล่อมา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 น้องกูบินมาแล้วกูบินมาแล้ว
500
Enemy slain.
กูบินมาแล้ว ยาฮู
Double kill.
You don't have to tell me twice.
Enemy slain.
Baby,
ตันมัน
fail me now.
ไอพวกนอกรีดตันมัน
ไม่มี ไม่มีสตัน
This is gonna be fun.
สวยเอดีแท้จริงเขาเรียกอย่างนี้
Enemy turret destroyed.
โอ๊ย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 อะไร ควยละควยละสัตว์ไปสองนัด
โอ้ป้อมยิงกู
Enemy turret destroyed.
จบไปเลยวะไม่ได้วะมาป้อมล่างดีกว่า
อะไร
You don't have to
อะไร
Enemy turret
tell me.
เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
destroyed. Ally slain.
ไอ้ควยมันมาทำควยอะไรเนี่ยตามมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
Rampage. Retreat from the enemy champion.
กูโดนกูดีๆ
ไอ้ขอได้ทัด
Shut down.
แต่พามันมาวะ
ควยแอดไอ้
On my way.
แอดมันแฟดมาไอ้เหี้ยกูยืนอยู่นั้นไม่ดีเลยสัส
Attack the dragon.
เอา
Enemy slain.
เอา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 ทำไมอยู่ดีก็เออ
ตายเหี้ยโมบีกู ไปช่วยแอดไปเหี้ยร้องไห้น่ะ
เอ้าโดนเห็ด โดนเห็ดตายครับ โดนเห็ดตายครับบอ
ว่า
Perfect. Attack Baron.
ซอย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  ซอย
Your team has slain Baron Nashor.
Now we're cooking.
ใครอยู่ในพุ่มมาวะ
บักคริสรู้จักบักคริสบอ ฟาร์มทุกอย่างคือการฟาร์ม กูจะได้ของนะ
Ready for round two.
อย่าห้าวแล้วพวกมึง ไอ้เหี้ยนะห้าตัวนะ
อ้าว
Ally slain.
นี่ไงกูว่าอะไรไอ้เหี้ย ต้องทำอะไรว่ากูเห็น
Been slain.
ไอ้เหี้ย ละลายเป็นน้ำ
มันลุมกูขนาดนี้เอาโหอันติไม่โดนใครเลย
ไปละ นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่นี่ เหี้ย
ไม่เป็นไรปุยแล้ว
กูรอเลยมาดิ
ไม่เป็นไรปุยแล้ว
Retreat.
ไอ้เหี้ยปุย
ขอทีนึงขอทีนึง
ปุยหลังบ้านเลยปุยมาดิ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 ยิบ
อ้าว
Enemy slain.
บอลไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิ
อยู่ดีก็หาย
Double kill.
กูบินมาได้สัตว์กูบินมาได้สัตว์มาดิมาดิเอากูนี่โยนมาหากูมาดิ
Enemy slain.
เออ
มาดิตายครับ
Triple kill.
เฮ้ยเซเวลาข้างหลังเซเวลาข้างหลัง
ตายห่า ตายห่า กูอะไร
Three.
กูอะไรสัตว์มาดิมันตั้งกู
เฮ้ยเมตาเมตาเมตา
Kill.
แอด
Rampage.
คิดว่า
แอด
Ally slain.
ไม่อยู่วะ
แอดมันเอาไป
Enemy slain.
พ่อมึงอ่ะ
Ace.
แอด เพนตากู
Strike quickly. Perfect.
ไอ้เหี้ย
Victory!
รีพอร์ตได้ไหมไอ้สัตว์
ให้ผลเลยวะลาเพนต้า
ข้อหารับเพนต้าเพนกูพิมพ์ด่าเลยไอ้สัตว์ พ่อมึงอะไอ้เหี้ย ขัดขวางความสุขไอ้เด็กเปรต
แล้วเบิร์นตัวมันเก่งอยู่ ถ้าเจอตัวที่เอาหน้าไถอ่ะ แต่ถ้าเจอพิวๆอย่างอาร์เกรี่ก็สู้ยาก
เล่นดีแบบขั้นสุดไอ้เหี้ยตามจริงกูต้องตายสองด้วยไอ้เหี้ยแม่ แม่งเสือก
แฟด
มาที่มา
แฟดก็มาหา
กูไอ้เหี้ยแฟดเข้ามาหาเลย
จะเมดได้ไหม46,000กู20,000
And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away. But I'm a heavyweight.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 